เย้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ มาพร้อมกับ special gift เป็นคลิปพิเศษเนาะครบรอบ1
<laughs>
ปีของเรานะคะ ก็สวัสดีพิงค์ด้วยค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปนอกตารางนะคะ แบบไม่ได้มีใน schedule มาก่อน เราก็แบบอยู่ดีๆก็อยากทำ เอ้ยไม่ใช่หรือใช่
<laughs> ค้างค้างจากบาร์บี้
ต้องบอกว่าคือแบบพอทำคลิปบาร์บี้ใช่ไหมคะ เราเอาไปลงใน Blockdit เนาะแบบเฮ้ยยอด reach เยอะคนฟังเยอะก็เลยติดลม <laughs> มาทำเพิ่มอีกคลิปหนึ่งนั่นเองที่เกริ่นไว้ในนั้น
<laughs> ความจริงคือบอกเขาว่าเราไปดูแลวจุ๊บแจงสนุกและชอบมาก
ก็คือจริงๆวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวหนังเรื่อง Oppenheimer ที่เป็นกระแสมาพร้อมๆกับบาร์บี้อะนะคะทุกคนก็คือจริงๆแล้วจุ๊บแจงอะไปดู Oppenheimer ก่อนบาร์บี้อีกแต่เราก็มาดูบาร์บี้แล้วพอคุยกันคลิปบาร์บี้ก็เลยแบบเออพิงค์ไปดู Oppen ไหมล่ะเรามาคุยกัน <laughs> พิงค์ก็เลยไปดูมาใช่ไหม พิงค์บอกเพิ่งไปดูมาวันไหน
เออแล้วด้วยที่ความมันก็คง เออแล้วไปดูมาเมื่อวานซืนไม่รู้สักวันนี้ช่วงปิดยาวๆเนี่ยแล้วก็อะไรนะแบบเห็นมันคนละมูดกับที่เราไปดูก็คิดว่าเราไม่เคยพูดถึง react กันอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับหนังแนวนี้นะแบบเออก็เลยลองเอามาทำสิ
นะ ก็คือว่าต้องบอกก่อนว่าคือพิงค์ไม่ใช่สาวกเสด็จพ่อโนแลนนะคะ ส่วนจุ๊บแจงเป็นสาวกเต็มตัว <laughs> ก็คือ12เรื่องเนี่ย
ก็คือได้ยินเขาดังนะ
12 เรื่องของโนแลนอะ
อ๋อ มีสองเรื่องเหรอ
เราไม่เคยดูอยู่2เรื่องก็คือเรื่องแรกเลย Following กับ Insomnia ที่เหลือก็คือดูหมดแล้วแต่จำได้
แรงมาก
บางเรื่องดูตอนเด็กๆอะจำเนื้อเรื่องไม่ได้แต่บางเรื่องที่กลับมาดูตอนโตแล้วก็ยิ่งอินไปอีกเนาะแต่ว่าสำหรับพิงค์จะแบบมารีวิวชวนรีวิวตัวแทนคนดูที่ยังไม่เคยดูหนังของเด่นพ่อ
ใช่ อืมเคยได้ยินชื่อนะว่าแบบหนังเขาจะต้องแบบระห่ำใช่ป่ะแต่ว่าแบบจำไม่ได้ว่าเคยดูเรื่องไหนบ้างของเขาแต่ไม่เคยเข้าโรงไปดูเลยแล้วก็น่าจะดูจากโทรทัศน์ที่เขาเอามาฉายพวกช่องเจ็ดช่องสามอะไรอย่างเงี้ยแหละมากกว่า
อ่า
แต่พอไม่แต่พอไปดูจริงๆคือเขาอะบลายแบบแทบจะไม่ได้ดูพื้นฐานเรื่องไปก่อนเลยแต่รู้ว่าเป็นประมาณนี้แหละเออแล้วก็เลยไปดูเลยเหมือนที่จุ๊บบอกว่าลองไปดูซิแต่เห็นเขาบอกว่าสนุกไงก็เลยแบบเอ้ยไปดูซิครั้งแรกเหมือนกัน
อ่า อาจจะแบบโอ้คุยอะไรกันทั้งเรื่องเลย3 ชั่วโมงปวดฉี่จะแย่อยู่แล้ว
เออเหมือนไปอ่านประวัติเชียร์ประวัติแต่คือด้วยความที่พื้นฐานต้องบอกว่าพิงเป็นคนที่ชอบดูหนัง comedy แล้วก็ดูหนังบู๊แบบบู๊แนวที่แบบว่าแนวอะไรนะมาเวลอะแนวแบบไม่ได้หนักขนาดนี้แล้วก็แบบเออก็พอไปดู moment แบบนี้เหมือนที่จุ๊บแจงบอกว่ามันจะดูแบบพิงต้องง่วงแน่เลยเออพิงง่วงแน่เลยพอกลางๆเรื่องพิงก็อะ ตอนแรกก็แบบเปิดมา กูมาดูอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบดูไปเรื่อยๆก็เข้าใจความเป็นโทน mood เขาเนาะแบบว่าเฮ้ยมาดูหนังผิดผิดเรื่องปะวะเพราะว่าโทน mood มันไม่เหมือนกับหน้าปกที่แบบมันมีไฟอยู่ข้างหลังใช่ไหมแต่พอดูไปเรื่อยๆก็เข้าใจแล้วเข้าใจแบบนึกถึงหนังสือชีวะสมัยก่อนที่เรียนอะว่า เฮ้ยมันเป็นอัตชีวประวัติที่แบบอ๋อเรื่องของคนนี้เนี่ยเลยไม่รู้จักโอเพนไฮเมอร์แต่พอเขาพูดว่าอ๋อเป็นคนคิดนิวเคลียร์เนี่ยก็นึกถึงที่เราเคยอ่านซาเปียนกันสมัยที่แบบ
อืมใช่ใช่
นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ตอนนั้นก็สนุกนะตอนเขาลุ้นระเบิดอะก็สนุกดีแต่พอหลังจากนั้นมันเริ่มมันเริ่มเข้าการเมืองแหละเออ
ตอนที่มันนับถอยหลังใช่ไหม ตอนที่แบบตอนระเบิดตู้มไม่มีเสียง
ใช่แล้วก็ลุ้นว่าตัวเอกอะโอเพนไฮเมอร์เขาจะโดนหักหลังไหมแล้วก็งงเพราะว่ามันตัดหนังมันชอบตัดแบบตอนที่สืบสวนคล้ายๆว่า คล้ายๆว่าหนังเปิดมาก็คือการสืบสวนใช่ไหมเออเหมือนมันแบบย้อนหลังอะแบบเออเท้าความย้อนหลังให้ดูแล้วมันก็ฉายคู่กันไปสองเส้นเออ
มันเป็นลายเส้น มันจะมีสองไทม์ไลน์สองสองสามไทม์ไลน์เออ
ใช่แล้วก็เลยแบบอ๋ออ้าวเออว่ะเอออย่างนี้นี่ว่ะเออใช่อันนี้ตกลงเรื่องเล่าอันไหนกำลังเล่าอยู่อะอันไหนวะเกิดขึ้นตอนนี้อะไรเงี้ยคือแบบบางทีก็แบบตัดไปตัดมาก็เออวิบวับวิวับนิดนึงแต่ว่า2 ชั่วโมงกว่าก็รู้สึกว่าพอไปช่วงหลังๆเรื่องที่มันเริ่มสอบสวนนะก็เริ่มแบบง่วงนะแต่ก็ลุ้นว่าแบบ
เออ
มันจะกลับมาได้ไงวะอะไรเงี้ยก็คือหนังมันเหมือนเล่าชีวิตนั่นแหละ แล้วก็แบบก็รู้สึกว่า
อ่าใช่
ด้วยความที่เออส่วนตัวมองว่าก็ถ้าสนุกไหมก็สนุกแต่ว่าสนุกในแนวของมันนะในแนวของความเล่าเรื่องอัตชีวะแต่ดีใจที่ว่าได้เห็นไอน์สไตน์
เออไอน์สไตน์ออกมาดีทุกฉากเลยเขาเป็นคำพูดคมๆทุกอันเลย
เออ
แล้วก็ไอน์สไตน์นะเขาอะคือตอนแรกเขาจำไม่ได้ว่านักแสดงคนที่เล่นไอน์สไตน์คือใครคือคุณคือทอมคอติมั้งเขาก็เคยเล่นให้กับโนแลนมาก่อนใน
อืม
Batman The Dark Knight Rises เว้ยแล้วเขาก็แบบเออเราลืมคนนี้ไปได้ยังไงเนี่ยพอมาเล่นอันนี้แปลงโฉมไปไอน์สไตน์แล้วลืม
อืม <laughs>
มีอีกคนที่เขาลืมไปเลยพิงค์ลืมแบบลืมสนิทศูนย์ก็คือคนที่เล่นเป็นประธานาธิบดีทรูแมนที่เขาบอกว่าออปเพนไฮเมอร์ดูเป็นคนขี้แยอะตอนที่แบบหลังจากระเบิดลงแล้วอะจริงๆคนเนี้ยคือแกรี่โอแมนเคยเล่นแบทแมนมาสามเรื่องเลยแบบกรีดเขามาก
อืม อืม
มันเรื่องนี้จำเขาไม่ได้
จำหน้าไม่ได้เลยพอพูดนะ
เขาแปลงโฉมเว้ย
เออ ด้วยความที่ mood หนังมันเป็นโทนแบบย้อนเก่ามากยุคอะไรสงครามโลกครั้งที่สองอะไรนั่นน่ะ
เออ
พอทำให้แบบตอนดูอะความรู้สึกมันเหมือนกับนั่งดูฉายหนังสมัยก่อน
มันต้องแบบมี
เออ
background ความรู้เรื่องนี้เรามันจะอินมากกว่าเดิมแต่ว่าไม่มีก็ดูได้เหมือนที่พิงค์อะรู้สึกฉากที่มันลุ้นระเบิดใช่ป่ะมันแบบ
ใช่ ใช่ เออ เออ
คือต่อให้เราไม่รู้เรื่องเลย fusion fission หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนั้นอะเราจะรู้สึกลุ้นแล้วเราก็ลุ้นแบบเอ้ย
อืมอืม
ระเบิดแล้ว แล้วก็จะมี
ตอนแรกนึกว่าแบบ2 ชั่วโมงเนี่ยมันจะเหลือไอ้นี่นะเว้ยให้เล่นแบบว่าไปทำให้ใหญ่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่มันไม่อยากทำอ่ะเออ
มันเป็น character อย่างหนึ่งเว้ยของพิงถ้าพิงดูหนังของโนแลนมันจะมีเขามันจะเป็น
สุดท้ายมันก็
signature ตรงที่ว่าภาพเปิดกับในเรื่องมันอาจจะเป็นไม่เหมือนกันซะทีเดียวเช่นเขาดูเรื่องดังเคิร์กมาก่อนมันเป็นสงครามโลกครั้งที่สองของโนแลนเว้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสงครามมันต้องต่อสู้ปะวะแต่พอไปดูในหนังเว้ยมันเหมือนหนังเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดจากสงครามแต่มันไม่ใช่หนังต่อสู้สงครามเว้ยคือมันจะเป็น signature
อืม
ของผู้กำกับคนเนี้ยที่แบบหน้าเปิดเราพอจะเดาได้แหละแต่ข้างในเขาอาจจะแบบไปเล่าอีกแบบนึงแต่ก็สนุกในอันนั้นแบบของเขาเหมือนกันเพราะมันเป็น signature เว้ย
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันพิงคือเราอาจจะมาคาดพิงถ้าพิงไม่ได้เป็น
อืม
FC พิงอาจจะคาดหวังระเบิดเขาเห็นหลายคอมเมนต์หลายกระทู้เว้ยว่าแบบระเบิดไม่ระเบิดไม่ใช่
อืม อยากจะให้บุ้ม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 
ไฮไลท์ของมันอยู่ที่เกมการเมืองเว้ยอันนี้มันหนังเกมการเมือง
เออ
เรื่องหนึ่งเอออ่ะสำหรับเขานะเขาอะเออเอออ่ะ
แต่ก็ เออ
พิงก่อนพิงก่อน
แต่เขารู้สึกว่ามันแปลกดีตรงที่แบบว่าเปิดเรื่องช่วงแรกๆที่มันบอกว่าพระเอกว่าที่เป็นพระเอกคือตัวเอกมันไม่เก่งเรื่องทำ
คิลเลียนเมอร์ฟี่
เออไม่ถนัดทำพวกการปฏิบัติเนาะไม่ถนัดทำแลบไม่ถนัดแต่ทิถนัดทฤษฎีก็ตอนนั้นก็แบบ
คิดในหัว
เฮ้ยแล้วแบบมันจะไปเรียนเออแล้วมันจะไปเรียนด้านทฤษฎีแล้วแบบมันจะสามารถที่จะแบบจินตนาการเห็นของจริงได้ชัดเจนแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วพอแบบดูไปเรื่อยๆก็แบบโอ้โหทึ่งนะที่แบบในหัวเขามีภาพของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่หนังมันจะเล่า
แต่พอพูดถึงคณิตศาสตร์เขาก็คำนวณไม่รู้เรื่อง
แทรกแทรก แทรกมาแต่แรกแล้วแบบที่มันจะคิดมันจะเป็นภาพเหมือนระเบิดอะไรหมุนวนอยู่เรื่อยๆตั้งแต่แรกๆมาเนี่ยมันจะเหมือนเขาจะพยายามแทรกภาพความคิดในหัวของอ
อืม
p เพนไฮเมอร์อยู่ตลอดว่ามันมีเรื่องเนี้ยอยู่ในหัวเว้ย
อืม อืมอืม
มันเหมือนมันเป็นการเล่าเรื่องหนังเออมาเขาขอเล่าฉากประทับใจสองอันเขารู้สึกว่าต่อให้คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุณจะรู้สึกอยู่สองฉากฉากแรกคือฉากที่รอมันระเบิดห้าสี่สามสองหนึ่งไม่มีเสียง
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็แบบทำไมไม่มีเสียงแล้วก็แบบออกมาคุยไปดูกับแฟนนะคะ <laughs> ใครใครพาแฟนไปดูเรื่องนี้วะเนี่ย คือบอกว่า
<laughs>
จริงๆแล้วมันถูกต้องนะเพราะเวลาระเบิดอ่ะเออเราจะเห็นแสงแสงมันจะมาก่อนเสียงเออมันคือเออ
อืม
เขาเรียกว่า technically correct เออก็คือถูกต้องแล้วมันจะแบบวาบขึ้นมาแต่
อืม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 
no เสียงเลยแล้วมันจะถ้าดูหนังมันจะแบบมีเสียงตามมาทีหลังก็คือแบบอ๋ออย่างนี้นี่เองนะมันไม่มีเสียงตอนแรกแต่คิดว่าทุกคนจะรู้สึกลุ้นเว้ยกับฉากที่สองคือฉากที่ออเพนอ่ะออกมาพูดเหมือนอารมณ์พูดสุนทรพจน์แม้ว่าแบบโลกจะจำวันนี้
อืม
แต่ว่าเขาคาดหวังฉากนี้ที่สุดเลยนะพิงคือก่อนดูอะเขาเหมือนมันเป็นคืออัตชีวประวัติคนคนหนึ่งอะเราไปอ่านมาเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าชีวิตเขาเป็นยังไงแต่สิ่งที่คาดหวังในเรื่องคือเขาอยากรู้สึกว่าแล้วคนคนนี้รู้สึกยังไงหลังจากที่เอาระเบิดไปแล้วมีคนตายเป็นแบบแสนถึง200,000คนใช่ไหม
อืม อืม
ซึ่งฉากนั้นน่ะตอบโจทย์เขามากพิงเขารู้สึกว่าคิลเลียนเล่นเล่นสีหน้าท่าทางแววตาแล้วฉากทุกอย่างอะเขารู้สึกแบบ มันหนักอึ้งมันเหมือนจะดีใจที่เราทำสำเร็จอะแต่ว่ามันมีคนตายอะมัน มันรู้สึกแบบสับสนปนเปหนักอึ้งต่อให้ปากเราพูดว่าแบบเฮ้ทุกคนเฮ้เนาะแต่ดวงตา
อืม อืม
สีหน้ามันรู้สึกถึงความสับสนกระอักกระอ่วนหรือหนักหน่วงยังไงไม่รู้ว่าฉากนั้นเขารู้สึกอย่างนั้น
อืม อืม
มันหนักหนักอึ้งอยู่
อืม จะเป็นลมตาม
ทั้งที่ชนะทั้งที่ชนะนะชนะสงครามแต่มันดีใจไม่สุดว่ะเออเล่นดีมากคิลเลียน
อืม อืม
คือถ้าดูหนังโนแลนนะมีคิลเลียนมาเกือบทุกเรื่องคือเอางี้แต่ตอนแรกเขาไม่รู้จักว่าเขาอะชื่อคิลเลียนเว้ยแต่เราอะจำได้ว่า
อืม
เราจำนักแสดงคนนี้ได้ทุกเรื่องในโนแลนเลยนะแต่เราไม่รู้จักชื่อเขา <laughs> มันรู้จักชื่อเขาเรื่องเนี้ยคือเขา
อ่ะ
เคยพูดกับคุยกับเพื่อนคนนึงเนี่ยเออเนี่ยเราชอบดูหนังของโนแลนนะแล้วเพื่อนก็บอกเนี่ยเดี๋ยวปีหน้ามีเรื่องนี้เพื่อนที่เป็น FC เหมือนกันก็แบบเอาหรอเรื่องอะไรแล้ว
อ่ะ
ไปเปิดดูอ้าวคนนี้เป็นตัวเอกเหรอคนนี้เคยเล่นแบทแมนมาสามภาคเลย Inception ก็เล่น
<laughs>
เล่นเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็บอกเพื่อนเว้ยเพื่อนก็แบบอ้าวรู้ได้วยเหรออะไรเงี้ยเขาชื่อคิลเลียนไงอ๋อเหรอไม่รู้จักชื่อเขา แล้วเพื่อนก็ว่าอีกเรื่องด้วยพิงมันเป็นซีรีส์Peaky
นะ
Blinders คิลเลียนเล่นเป็นตัวเอกเป็นมาเฟียอังกฤษคือแบบอ๋อคือเขาอะเก่งหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเขาอะเป็นคนหน้าตาเหมือนเอ็ดดี้เรแมนคนที่เล่นเรื่อง
อืม
Theory of Everything คือจะเป็นผู้ชายที่แบบสามารถแต่งได้หลายลุคอะแล้วเขาเป็นคนที่เล่นสมบทบาทมากเลยเรื่องนี้ก็เหมือนกันรู้สึกว่า
อืม
คือเขาถ่ายกล้อง
อืม
IMAX ที่หน้าเยอะมากเพื่อให้นักแสดงแสดงสีหน้าแววตาเรารู้สึกว่านักแสดงอะเล่นถึงทุกคน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแปลกใจว่าเรื่องนี้มีนักแสดงออสการ์อยู่ในเรื่องเยอะมากเพราะว่ามันต้องใช้ความสามารถในการแสดงออกมาเยอะเพื่อให้คนรู้สึก
อือฮะ <laughs> อืม
เออนี่ก็เหมือนกันแล้วก็อีกคนที่เขาก็ชอบพิงแมทเดมอนที่เล่นเป็นทหารที่ทำงานคู่กับโอเพนไฮเมอร์คือถ้าดูหนังโนแลนมาก่อนแมทเดมอนอ่ะเคยใน
อืม อ่า อ่า
Interstellar เป็นนักบินเป็นนักบินอวกาศที่ไปอยู่ดาวดวงนึงอ่ะแต่เป็นอารมณ์เป็นตัวร้ายในเรื่องนั้นละกัน <laughs> แล้วก็มาเล่นเป็นทหารในเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาเล่นได้สมบทบาทอย่างเงี้ยแบบมันดูซื่อๆคือเขารู้สึกว่าโอเพนอ่ะมันดูเป็นคนที่เรารู้สึกเราอ่านเขาไม่ออกมันคิดอะไรอยู่กูไม่เข้าใจอ่ะเวลาดู
อืม อ่า อ่า
แต่ว่าไอ้ทหารน่ะเรารู้สึกว่ามันตรงๆซื่อๆดีอ่ะแม่งเล่นได้เป็นทหารดี
อ่า <laughs>
<laughs> เราก็เลยแบบเออชอบเว้ยแล้วก็อยากชวนคุยประเด็นนี้ด้วยละกันคือตอนแรกที่ดูมันจะมีฉากเซ็กสองฉาก
อืม
ซึ่งเขาก็มีคำถามตอนดูว่ามันจำเป็นไหมวะ
อ่า
<laughs> พิงว่า
<laughs> ก็เห็นก็อึ้งแล้วก็ตกใจอ้าวเหรอ
คือปกติถ้าดูหนังโนแลนอ่ะจะไม่มีฉากนี้เลยเว้ยแล้วฉากเนี้ยแหละน่าจะทำให้หนังอ่ะมันกลายเป็นเรท R ก็เลยแบบไม่ได้สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยมันจะแบบเด็กๆก็จะแบบไม่ได้ดูเนาะก็จะต้องเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็มีความสงสัยว่ามันจำเป็นต้องมีฉากนั้นไหมฉากนั้นจะสื่ออะไรคือตอนหลังดูจบเราแค่รู้สึกว่าฉากนั้นจะเน้นอะไรกับเรา
ให้ดูว่าสองคนนี้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแบบแน่นแฟ้นและทำให้ทีหลังมันก็กลายเป็นปัญหาทีหลังให้เขาโดนสอบสวนว่าเออเนี่ยคนนี้เขามีเกี่ยวข้องอะไรกับเขาเหรอ
เออเขาคิดว่ามีส่วนเพราะว่าหนัง3 ชั่วโมงเลยนะเขาคงเล่าประเด็นเนี้ยได้ไม่เยอะหรอกเพราะแค่นี้ก็เยอะมากอยู่แล้วเนาะ
อืม เออการที่มีคนรักเป็นคอมมิวนิสต์อาจจะมีอิทธิพลกับคนกับตัวรักบ้างไม่มากก็น้อยก็เลยทำให้แบบมันเหมือนเป็นกรรมตามหลังมาแบบผูกติดอ่ะเออ
เออประมาณนี้ยังไงก็ลองถามคุณผู้ฟังเนาะคิดว่าฉากนี้จำเป็นไหมแล้วฉากนี้ตีความได้ว่ายังไงบ้างอ่ะทีนี้ขอมาต่ออีกนิดนึงเขารู้สึกว่าในเรื่องอ่ะมันจะมีคำพูดคมๆเยอะไปหมดเลยแล้วเรารู้สึกว่ามันจะมีอยู่สองคำที่มันพูดเน้นสองครั้งเราก็จะมาชวนคุยนิดนึงละกันคือในเรื่องมันจะพูดอยู่สองรอบหรือหลายรอบพิงที่มันจะชอบบอกกับโอเพนว่าทฤษฎีก็พาคุณมาไกลได้แค่นี้กับอีกคำว่า
อืม เออ อืม
I am become dead ใช่ไหม the destroyers of the world เราจะเจอสองคำนี้ซ้ำก็เลยคิดว่า มันเขาคิดเองเนาะเพราะว่ามันมาไกลได้แค่นี้แต่พอไปไกลมากกว่านั้น become dead สังงั้นว่ะ น่าสงสารคือเขาคิดว่า Open อ่ะเขาก็คงอยากจะ ไปไกลมากกว่าสิ่งที่อยู่ในหัวเนาะแต่บังเอิญสิ่ง science ที่เขาสนใจทดลองมันดัน
อืม
มันเป็น death เป็น destroyer of the world ก็รู้สึกสงสารไหมนะไม่รู้เหมือนกันหรือว่าคุณผู้ฟังมีความคิดว่ายังไงบ้าง ทฤษฎีก็พาคุณมาไกลได้แค่นี้แหละ
ก็คิดว่าแบบว่า
<laughs>
ก็เหมือนกับเขาเก่งแค่ทฤษฎีไหมตอนแรกคือเขาไม่กล้าลงมือทดลองอะไรเองเลย
เออ
ก็เลยทำให้แบบเขาเห็นแค่ภาพ
หรืออาจจะเพราะว่า ใช่แต่ว่า
ไม่เคยทดลองไงคนที่ไม่เคยทดลอง
แต่พอมัน happen แล้วอ่ะ <laughs> มีคนตายเยอะเลยเลยรู้สึกแบบเป็นตลกร้ายหรือเปล่าเนาะ
เออแล้วด้วยความที่ว่าเออด้วยความที่ไม่เคยทดลองแล้วพอแบบให้คนอื่นมาคุณทำสเกลใหญ่เลยมั้งแล้วแบบคุณก็แบบกะว่ามันต้องได้เห็นภาพว่ามันต้องได้หรือเปล่าวะ
เออ แต่ได้ไหมได้นะ <laughs> ได้นะได้
ก็ได้นะ แล้วจะได้ใหญ่กว่านี้อีกนะถ้าไม่ยับยั้งไม่ขานเนี่ย
แต่ว่านั่นแหละเหมือนเขาคงรู้สึกมันเป็นมือเปื้อนเลือดอย่างที่ในนั้นบอกอะเนาะมันก็เลยทำให้
แต่รู้สึกว่าเขาเก่งตรงที่แบบแค่คิดอะ
ภาพหลังจากนั้นอะ อืม
เออแค่คิดยังได้แค่เนี้ยคือแบบยิ่งใหญ่อะนึกออกปะ
เออจริงๆไอน์สไตน์ก็เป็นนักฟิสิกส์ในคล้ายๆแบบเนี้ยที่เขาแบบมาจากในหัวเป็นหลักเหมือนกันอะแต่ก็นั่นแหละเขารู้สึกว่า
อืม อืม
น่าจะรู้สึกมือเปื้อนเลือดตามที่ในหนังเล่าแหละเขาก็เลยเหมือนพอหลังจาก ที่เขาทิ้งระเบิดแล้วแล้วเขาได้มาเป็นกรรมการหรืออะไรในเกี่ยวกับ พวกสมาคมนิวเคลียร์เนาะเขาก็พยายามคัดค้านต่อต้านไม่อยากให้ทำไฮโดรเจนอะตอมเอ้ยระเบิดไฮโดรเจน
กลัวมันจะล้างโลกว่ะ
เออหรืออะไรหลายๆอย่างเนาะมันคงรู้สึกผิดไหมไม่รู้เหมือนกันอะไม่รู้ยังไงดีเออ พิงว่าไงนะ
ก็ตอนที่มันใกล้จะจบไหมที่แบบมันบอกว่า แต่ผมรู้สึกว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วอะคืออะไรนะระเบิดยิ่งใหญ่อะระเบิดล้างโลกปะ
กำเนิดการสร้างอันเนี้ยที่มันอาจจะเป็นระเบิดตอนไหนก็ไม่รู้ว่ามันเราได้ดิดอิดแล้วอะทำแล้วอะในการเป็นทำลายโลกอะคือโลกมันยังไม่แตกหรอกแต่มันมีอาวุธที่จะทำลายโลกเต็มไปหมดแล้วอะ
อืม มันเหมือนมีคนจุดประกายแล้วหนึ่งคือเขาปะ
หรือเราน่าจะเป็น จุดเริ่มต้นใช่คือนั่นแหละคิดทำไปแล้วชีวิตต้องสู้
เอ เขาก็คิดไม่ถึงคนนั้นที่มาแอบเป็นสายลับให้รัสเซียเว้ยแล้วก็เลยว่า
เออ
อีนั่นต้องเอาไปทำต่อแน่เลยในใจ
ใช่มันจะมีเว้ยดังนั้นมันก็เลยโดนสอบสวนไงว่าเป็นคอมมิวนิสต์หรือเปล่า นะ <laughs> แล้วก็เออนั่นแหละพิงขอ
แล้วคน
เออเออ
โหใส่ร้าย
แล้วก็ในคำพูดของไอน์สไตน์นะก็ชอบเหมือนกันเนาะในตอนจบที่ฉากแก่เลยอะที่มันจะพูดตัดสลับกันแบบฉากแก่แบบแต่งหน้าแก่ได้เหมือนมากเลยอะ
ชอบทุกฉากเห็นหน้าก็ <laughs>
ที่เขาบอกว่าแบบเออเดี๋ยวพวกเนี้ยนะมันก็จะลงโทษคุณจนพอแหละแล้วสุดท้ายเขาก็จะมา
เออ
แบบขอโทษให้อภัยคุณแต่ให้จำไว้ว่าเออมันไม่ใช่สำหรับคุณแต่มันเพื่อคนพวกนั้นเองนั่นแหละก็แบบเออเป็นคำพูดที่มองขาดมาก
อืม ก็คือเกมการเมืองใช่ไหมที่เขามอง
ใช่ ก็คือแบบเออมองขาดมากเลยไอน์สไตน์ออกมาแต่ละฉากก็คือคมชอบมากนั่นแหละก็จะเรื่องประมาณ
อืม เออแล้วคือมันก็จะมีฉากที่ก้ำกึ่งแบบ ศีลธรรมปะ ที่แบบบอกว่า
น่ะมี มันมีทุกเรื่องของโนแลน <laughs> เรื่องศีลธรรม
เออ เออที่บอกว่ามันกล่อมเกลาว่าทำเถอะเพราะว่ามันคืออาวุธถ้าคุณไม่ทำคนนั้นก็ฆ่าเราก่อนอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือแบบเออกูทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นเรื่องที่วัดใจไม่รู้สิแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าถ้าอะสมมติไม่ทำอเมริกาไม่ชนะโลกจะเปลี่ยนไปรูปแบบไหนก็ไม่มีใครรู้แต่พอดีมันเปลี่ยนมารูปแบบนี้แล้วไง
เออ
<laughs> อยากชวนไปอีกประเด็นเพลงเว้ยคือหนังของโนแลนทุกเรื่องเว้ยเพลงมันจะมี เอกลักษณ์ของเขาอย่างอันเนี้ยคนทำเพลงชื่อลูดวิกเว้ยเขาก็ทำเรื่องนี้
เวน
Tenet ก็ทำเหมือนกันคือเหมือนพอฟังปุ๊บเราจะรู้เลยว่ามันคือเรื่องอะไร Interstellar Inception นะแบบคือหนังโนแลนทุกเรื่องเว้ยมันจะเป็นสไตล์เงี้ยแต่เขาจะแบบมีเขาสามารถเอาเพลงไปใส่แล้วมันบิวแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนั้นนะเขาแทบจะจำได้ทุกเรื่องเลยพี่คือเหมือนอย่างอันเนี้ยพอไปกดฟัง
ก็เพราะว่าจุ๊บใส่ความทรงจำในเพลงไงแล้วเขาจะจำไม่ได้ใด
ไม่ ไม่มันเป็นแบบเอางี้ว่าถ้าสมมติพิงไปดู Interstellar มันจะมีฉากหนึ่งที่มันจะแบบเอายานอวกาศเนี่ยไปเทียบกับไอ้เครื่องหมุนหมุนจำชื่อในเรื่องไม่ได้เว้ยแล้วทีเนี้ย
ๆอือฮึ
มันจะค่อนข้างลุ้นน่ะคือหนังมันจะเงียบมีแต่เพลงกับฉากที่แบบพยายามแล้วก็จะมีพูดคุยบ้างอ่ะ พยายามขับเอายานไปอ่ะทุกคนลุ้นว่ามันจะแบบไปต่อเข้ากันได้ยังไงเพราะว่ามันหมุนด้วยแรงที่มันเยอะมากเว้ยแล้วเพลงเนี่ยแหละเป็นตัวบิวมันจะแบบลุ้นเพลงมันบิว
อืม เอาจริงป่ะจำไม่ได้
มันจะแบบชึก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 
เกี่ยวว่าเขา
เออไม่เป็นไรพิงก็ไม่ใช่ FC ว่าคือเรารู้สึกว่าแบบมันมีความแบบอยู่ในนั้นทุกอันหมดเลยเพลงอันนี้ไม่ใช่ของคนนั้นนะ Interstellar คือ Hans Zimmer เป็นคนทำแต่อันนี้จะเป็นอีกคนนึงเขาก็จะ
อืม อืม
คือเรารู้สึกว่าถึงมันจะคนละแบบแต่เขาก็ทำได้ถึงเหมือนกันนะแต่เราจะจำของ Hans Zimmer ได้มากกว่า
อืม
เออนั่นแหละ
อืม
เออก็มีประเด็นประมาณนี้ชวนคุยจนเวลาเยอะมากเลยยังไงว่าคุณผู้ฟังเนาะใครเคยดู หรือยังไม่ได้ดูเนาะเอาเป็นว่ามันเป็นหนัง3 ชั่วโมงที่คุยเยอะมากแล้วก็
จริง
มันเป็นแบบมีมันเป็นสไตล์ของโนแลนเว้ยถ้าใครชอบก็คือชอบอยู่แล้วถ้าใครยังไม่เคยดูไปลองดู
เขาตกใจมากว่าแบบไอ้จูมันให้เราไปดูหนังอะไรวะ3 ชั่วโมงกูจะหลับไหมวะอะไรเงี้ยแล้วเขาไปดูคนเดียว
เอ้ยเขาว่ามัน
สภาพ
เฮ้ยมันก็ดีเว้ยเขาให้9 เต็ม 10เลย <laughs> แต่เพราะว่าเขาให้เรื่องอื่นมากกว่าของโนแลน <laughs> อันนี้ก็โอเคโอเค ประมาณนึงติดตรงไหนวะไม่ติดนะชอบคิดเลี่ยนเรื่องนี้มากเลยอะ
อืมเขาก็โอเคกับแบบ
ชอบอ่านนะ
mood มันนะด้วยความที่มันเป็น mood อัตชีวประวัติเนอะเขาก็ยังให้แปดเลยนะเท่าบาร์บี้เลยเว้ย
เรื่องไม่ได้เขาให้อันนี้
นะคะ คือเอาจริงๆคือด้วยความที่คำว่าสนุกของเราอ่ะมันเหมือนเราอะเราเขาดูหนัง comedy มันก็จะขำตลกมันก็จะเรียกว่าสนุกได้ชัดใช่ป่ะแต่เนี้ยมันเรียกว่าสนุกได้แบบเป็นอีกแนวของมันอ่ะคือมันเป็นความสนุกในแนวของมันเองเขาก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยยังไงก็ยังได้แปดอยู่แหละเพราะว่าแบบด้วยความที่หนังมันยาวมากแล้วก็แบบเออมันมีอะไรที่แบบเป็นข้อมูลเนาะเหมือนสมมติว่าถ้าเขาไม่เคยรู้เรื่องระเบิดมาก่อนเขาก็อาจจะแบบรู้สึกว่า อาจจะไปหาต่อหรือว่าอาจจะไปอยากรู้ว่าตกลงมันจะสื่ออะไรกับฉันแต่ว่าพอเขาอ่านมาบ้างเขาก็จะดูแล้วรู้เรื่องว่าอ๋ออันนี้คือแบบได้มาเห็นภาพจริงว่ามันเกิดแบบนี้นี่เองก็พอรู้คร่าวๆมันก็เริ่มจะหนุกจะสนุกแล้วพอเรารู้มานิดนึงใช่ปะแต่ด้วยความที่แบบจำชื่อคนไม่ได้เลยนะเขาว่าเป็นคนที่แบบดูหนังจำชื่อคนไม่ได้จำชื่อเพลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องหาย้อนหลังเอาเองเออแต่เขาจะดูกับตัวละครจะนึกภาพเขาจะจำภาพไงเออแต่จูว่าจะจำผ่านเสียงใช่ไหมเออก็เลยเป็นแนวแบบว่า
เออ ไม่ตัวละครหน้าหน้าเขาอะจำได้หมดเลยแต่ชื่ออาจจะจำได้ไม่หมดคือถ้าหน้าผ่านมาคือจำได้แน่น่
ถามเพลงกูจำไม่ได้ ใช
อนยกเว้นว่าคนเนี้ยเปลี่ยนลุคเขาจำไม่ได้เลยนะอย่างประธานาธิบดีทรูแมนอะคือเขาจำไม่ได้เลยจริงๆจนกระทั่งมาเจอกระทู้กระทู้หนึ่งว่าเนี่ยคนนี้ก็คือแกรี่โอแมนแล้วแบบฮะทำไมเราจำเขาไม่ได้เรากรี๊ดเขามากเลยนะ <laughs> จนแบบไม่อยากดูอีกรอบมากเลยเนี่ยทำไมฉันจำเขาไม่ได้
<laughs> ไอ้ที่แบบเออจะบอกว่าจะไปดูอีกจะไปดูอีกเออกูไปดูก็ได้
เออคือเขาคือมันเป็นสไตล์ของโนแลนอย่างหนึ่งนะคืออันเนี้ยมันเป็นด้วยความเป็นหนังอัตชีวประวัติถ้าเรารู้มาก่อนมันก็จะดูสนุกแต่สไตล์ของโนแลนคือ
อืม
เวลาเป็นแนวแฟนตาซีไม่ใช่อัตชีวประวัติเนาะเป็นเรื่องแต่งอ่ะ คุณก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องอยู่ดี <laughs> คือหมายความว่าเวลาเราดูเว้ยองค์แรกมันจะเป็นอธิบายกฎต่างๆของเรื่องว่ามันเป็นแบบนี้
อืม อืม อืม
Tenet งี้ Inception ฝันซ้อนฝันซ้อนฝันซ้อนฝันหรือ Tenet ที่แบบย้อนเวลาแบบ
รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ต้องตั้งใจดูแหละต้องตั้งใจดูจริงๆแล้วด้วยความที่แบบว่า2-3
ย้อนเวลาแบบวาร์ป เออ ใช่ใช่
ชั่วโมงอะมันต้องสะกดตัวเองให้นั่งนานมากอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบอาจจะสนุกก็ได้นะถ้าแบบ
ใช่ เขาชอบเขาชอบเว้ยคือเขาอะชอบดูอะไรที่มันจะต้องแบบให้อะไรใหม่ๆให้อะไรบางอย่างที่ไม่เคยคิดอย่างเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าได้เยอะคือทุกเรื่องของโนแลนเขารู้สึกว่าเขาจะได้ประเด็นบางอย่างที่
อืม อืม
ไม่เคยอ่านหรือเจอที่อื่นมาก่อนเว้ยฉะนั้นมันจะต้องแบบดูแบบพินิจนิดนึงอะคือขำๆเขาก็ดูพิงแต่เขาก็แบบมันไม่ได้จดจำไงเขาดูแล้วเขาก็ลืมแต่อย่างแบบของโนแลนมันจะแบบ
อืม อืม เออ
ดูแล้วมันติดอยู่ในหัวเพราะเรารู้สึกว่าเรายังตีประเด็นนี้ไม่แตกอันนี้มันจะบอกอะไรเราวะ อันนี้เออวันเรื่องนี้ไม่เคยคิดเลยแล้วมันก็จะวนอยู่ในหัว เออมันก็เลยชอบ
วีนแต่พิงดูเออแต่พิงดูตรงข้ามกับจุ๊บแจงหมดเลยเพราะว่าพิงเอาแบบว่า
ไม่แต่บางอย่างเขาก็ดูกับพิงค์เหมือนกันไงหนังบางเรื่องที่
จำรอยยิ้ม
comedy เขาก็ดูเว้ยแต่ว่าแบบเออบางอย่างถ้ามันแบบบางทีมันก็ลืมไปเลยก็คือเหมือนเวลาพิงค์อะอย่างที่พิงค์บอกว่าพิงค์ดูกี่เรื่องที่ผ่านมาพิงค์จำไม่ได้เพราะว่ามันจะดูตลกแล้วมันก็ผ่านเว้ย
เออ อืม อืม
คือเขาจะชอบดูอะไรที่มันต้อง
อืม
stuck in my head อะไร เออไออันที่มันดูตลกอ่ะมันก็ดูแต่มันก็ลืม
ไม่มี
แต่ว่าตลกบางอันมันก็ติดในหัวนะเพราะมันจะแบบมีให้อะไรบางอย่างเขาก็จะชอบเหมือนกันพิงค์
อืม
เออ เฮ้ยประมาณนี้ละกันมันทำไมคลิปนี้มันยาวมากเพราะว่ามันเป็นอัตชีวประวัติที่มีประเด็นเยอะมาก เอ้ยโอเคเนาะประมาณนี้ดีกว่านะคะคุณผู้ฟังไม่ฟังมาถึงตรงนี้หรอกเราไปนอนกันดีกว่า
โอเค
โอเคค่ะงั้นวันนี้FRI-MON READ ขอลากันไปก่อนนะคะเรื่องนี้ใครดูเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้เนาะอยากอ่านบาร์บี้ด้วยนะคะไปฟังบาร์บี้ได้บ๊ายบายค่ะ
เย้ บายบายค่ะ spoil เต็มที่
เอ